โครงสร้างงานสแตนเลสแท้ๆนะคะ ทั้งใบเลยค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะสแตนเลสนะคะ ดูความเงางามของสแตนเลสนะคะ การทำความสะอาดของสแตนเลสเนี่ย แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความคงทนมากกว่าตัวพลาสติกแน่นอนนะคะ อายุการใช้งานก็เยอะกว่านะคะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ ใครที่ชอบนะคะ งานสแตนเลสทั้งใบอย่างนี้นะคะ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ดีใช้ทนสวยทำความสะอาดง่ายแน่นอนค่ะ ใครชอบนะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้ที่นะคะ ไลน์ ไอ ดี at overclean นะคะ at o v e r c l e a n นะคะ หรือว่าจะทัก inbox มาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ งานสแตนเลสทั้งใบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ